ปัจจขามิ สิหิติมัง ทาเลธาข้าพเจ้า ลาสิกขา
ฤหะ
สิกขัง
สิกขัง
ปัจจขามิ
ปัจจขามิ
ทิหิติมัง
ทิหิติมัง
ภาเลทะ
ภาเลทะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอลาสิกขา
ขอลาสิกขา
ท่านทั้งหลาย
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสอบสวนกลางนะครับ ก็คือมาตามคำสั่งศาลจังหวัดพระโขนงที่ 1/2562 นะครับ อันนี้ชื่อนายปฐมพร หรือขวดเจริญสุขนะครับ ผ่านเลย
นะครับจากข้อมูลที่เราประชุมร่วมกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ทำให้เราได้รับทราบว่า มีพระภิกษุสงฆ์นะครับที่ประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมไม่ครองตนอยู่ในการเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ดีเนี่ยนะครับมีหมายจับมีอะไรต่างๆอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับวันนี้ก็ได้มีการทำงานร่วมกันแล้วก็เราเข้าไปตรวจค้นเป้าหมายเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ที่มีหมายจับอยู่แล้วเนี่ยนะครับวันนี้154เป้า นะครับแล้วก็เป็นพระภิกษุสงฆ์บางส่วนที่ได้ลาสิกขาออกไปแล้วเนี่ยอีก27เป้าหมาย นะครับในเป้าหมายที่เป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ได้มีการจับกลุ่มณขณะนี้จับไปแล้ว136ราย นะครับส่วนใหญ่ก็รับสารภาพนะครับเพราะทุกคนที่เราเข้าไปดำเนินการนี่ก็มีหมายจับนะครับแล้วก็ทำอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมานะครับพระภิกษุบางรูป นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้พวกเราคงทราบดีว่าทางมหาเถรสมาคมเนี่ยได้ออกระเบียบนะครับแล้วก็แก้ไขนะครับจากเดิมเนี่ยขั้นตอนระยะเวลาในการที่เราจะลาสิกขาพระที่ปฏิบัติผิดพระธรรมวินัยหรือว่าปฏิบัติ ผิดในเรื่องของปาราชิกต่างๆเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับวันนี้ก็ได้ปรับลงมาจาก3ปีเนี่ยลงมาเหลือแค่10วัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับโดยเฉพาะกฎระเบียบของมหาเถรสมาคมที่ออกมาใหม่เนี่ยนะครับเอามาบังคับใช้กับพระภิกษุสงฆ์ที่กระทำความผิดวันนี้นะครับที่จับกุมได้แล้วยังไม่ยอมลาสิกขานะครับเดี๋ยวนี้จะดำเนินการจัดสิกขาลาสิกขาให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ทุกหน่วยที่ร่วมมือกันครับเพื่อให้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาของเราให้เป็นเสาหลักของประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณครับ
เชิญท่านเลขา
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้รู้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ผมเพิ่มเติมนะครับ พวกที่มาแสวงหาประโยชน์เนี่ยนะครับและคิดว่าจะอาศัยผ้าเหลืองแล้วหนีออกนอกประเทศเนี่ยวันนี้เรา ได้เชิญท่านเลขาปปงมาร่วมในคณะทำงานของเรานะครับ เราได้ส่งสัญญาณดังๆไปแล้วว่าไปประเทศไหนเนี่ยกฎหมายเรื่องการฟอกเงินเนี่ยมันตามไปได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะหอบเงินหนีไปไหนก็ตามเนี่ยผมเอาท่านมาดำเนินคดีได้หมดผมเอาเงินทรัพย์สินที่ท่านแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเนี่ยเอากลับมาคืนประเทศชาติได้หมด โดยความร่วมมือของปปงนะครับก็ฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยครับ เชิญมีใครจะซักถามไหมครับเชิญครับ
ท่านครับเป้าหมายสำคัญ 21 เป้าหมายในส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
โอ้มีเยอะแยะไปหมดเลยครับเดี๋ยวจะอยู่บนตารางด้วยนะครับ
เห็นดูในจำนวนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของยาเสพติดเป็นจำนวนมากเลยครับอันนี้มันมีนัยยะ
อยู่ในเครือข่ายเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอให้กระบวนการสอบสวนเนี่ยมีความชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบอีกทีครับ
มีเป้าหมายเป็นพระชั้นผู้ใหญ่กี่รูปอะคะในปฏิบัติการนี้
ไม่มีเป้าหมายเรื่องพระชั้นผู้ใหญ่ฮะพระผิดจับหมดครับ
มีระดับเจ้าอาวาสไหมคะท่าน
ก็ผิดผมจับหมด นะครับเดี๋ยวก็คอยเดี๋ยวคอยดูตอนเดี๋ยวขอให้สรุปเย็นนี้ครับเดี๋ยวสรุปบัญชีเป้าหมายที่เราดำเนินการนะครับว่าจะมีพระระดับไหนอาจจะมีเจ้าอาวาสบ้างอาจจะมีรองเจ้าอาวาสหรืออาจจะมีเป็นพระลูกวัดธรรมดานะครับเดี๋ยววันนี้หลังจากปิดปฏิบัติการแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางสอบสวนกลางก็จะชี้แจงรายละเอียดให้ทราบ
ข้อมูล
มันก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถนะครับ ก็วิเคราะห์แล้วก็ นำเรียนท่านประธานที่จะวางแผนในการดำเนินการ operation ครั้งนี้ครับ
ส่วนใหญ่เป็นหมายเก่าหรือ
เป็นหมายที่มีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วส่วนใหญ่ครับ
จะส่งให้ท่านประธาน
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่มีการร้องเรียนมาที่สำนักพุทธนะครับเป็นการกระทำความผิดทางวินัยอยู่ในพื้นที่ไหนมากเป็นพิเศษบ้างครับ
ขออนุญาตได้รวบรวมข้อมูลก่อนครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เราสังเคราะห์อยู่ครับขออนุญาตได้ให้ท่านรองพิจารณาต่อไปครับ
ขอวงกว้างได้ไหมครับว่าอยู่ในพื้นที่ภาคไหนเป็นพิเศษนะครับตอนนี้ที่มีการร้องเรียนมาที่ท่านนะครับ
อย่าดีกว่าครับเดี๋ยวข้อมูลจะรั่วไหลก่อนครับ
นะครับ ต่อไปเนี่ยถ้าในหนึ่งจังหวัดเนี่ยนะมีพระกระทำผิดวินัยมากเกินกว่า3รูปเนี่ยสำนักพุทธย้ายครับ เหมือนกับตำรวจนะใช้มาตรการเดียวกันทางสำนักพุทธก็ เห็นชอบในเงื่อนไขวันนี้เราถึงมีการทำงานด้วยกันอย่างแน่นแฟ้นเพราะตัวสำนักพุทธเองก็อาจจะมีข้อมูลบางส่วนแต่ที่ผ่านมากำลังคนไม่พอแต่วันนี้เราทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่แต่จากนี้ไปก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกินกว่า3ก็ย้าย ครับ มาตรฐานเดียวกับตำรวจครับ